กรีดลงไป
ทำไมฉัน
ไปน้ำตกผากล้วยไม้อีก
เรื่อย
เออตอนแรกป้ายค่อยๆ
ๆเล็ก
ป้ายเล็กอะ เช้านี้เริ่มเก็บของกันแล้วแผนเช้านี้ว่าไง
แต่เช้านี้เดี๋ยวไป น้ำตกเหวสุวรรณก่อน
เหวสุวัต
อ่าเหวสุวัต
ก็สำหรับเส้นทางที่จะไปน้ำตกเหวสุวัตนะมันก็จะเป็นเส้นทางต่อจากนะครับ ลานกลางเต็นท์ ลานกลางเต็นท์ลำตะคองแล้วก็ผ่านลานกลางเต็นท์ผากล้วยไม้นะครับไปอีกประมาณสักกี่กิโลสี่
สามจากจุดลำตะคอง
สาม ประมาณ
ไปผากล้วยไม้ประมาณสามโลกว่า
สามโลกว่า
แล้วก็จากผากล้วยไม้ไปเหวสุวัตประมาณน่าจะสองสามโลนี่แหละประมาณนี้ไม่ไกลมากคือจริงๆอ่ะเขาเดินไปได้ด้วยนะจากผากล้วยไม้อ่ะมันมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติอยู่
ประมาณห้าหกโล เหรอ
ประมาณโลนิดๆใช่ก็ถึงเลยแต่ว่าถ้าเราขับรถไปอ่ะ
ก็ถึงเลย ไปจอด
ก็ไปจอดตรงเหวไอ้ตรงน้ำตก น้ำตกสุวัต
เออฮะ
แล้วก็เดินลงไปประมาณห้าสิบเมตร
ก็ถึง
ก็จะถึงเลย
งั้นเราขับรถไปดีกว่า
ใช่ขับรถไปแล้วไม่ ตีน
ตรงจุดจอดรถฝั่งตรงข้ามนะน้ำตกเหวสุวัตมันก็จะมี ทางเดิน นะครับไปน้ำตกผากล้วยไม้อีกประมาณ สองจุดสาม กิโลเมตร ไปกลับประมาณเกือบห้าโลพอดี
สี่โลครึ่ง
ก็สำหรับเส้นทางที่จะเข้าน้ำตก ผากล้วยไม้นะก็จะเป็นเส้นทางเลาะไปกับริมตลิ่งคลองน้ำเนี่ย ของสายน้ำตกอยู่ด้านข้างนี้นะ แต่ตัวน้ำตกจริงๆมัน ลึกต้องเดินลึกเข้าไป แล้วก็เส้นทางก็จะเป็น อย่างที่เห็นเนี่ย
ระวังล้มระวังล้มลูก
ดินโคลน <laughs> เดินมาสักพัก ระวัง
เสียงดังอย่าเสียงดัง
แต่จระเข้
มันจะมีมันจะมีจระเข้ตัวที่
เขาใหญ่มัน ตัวแค่นี้
บา
นี่ไง
ไม่ใช่ละ
ตอนนี้เราเดินมาเข้ามาประมาณสิบกว่านาที ป่าก็ <laughs> จะรก พอสมควรแล้วก็มีเมื่อกี้เจอป้าย
นี่
ป้ายระวังสัตว์ป่า
อันนี้ อันนี้ป้ายใหญ่ขึ้นเรื่อย
เออตอนแรกป้ายค่อยๆ
ๆเล็ก
ป้ายเล็กอะตอนนี้ตัวเริ่มเทิมแล้ว
ตัวเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อย
ระวังห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาด
ๆไม่เล่นหรอกค่ะ
มันมีจระเข้จระเข้พันธุ์ไทยอยู่นี่
อืม
ที่เคยออกข่าวนะ ถ้าเราโชคดีนะช่วงเช้าอย่างนี้มันน่าจะออกมาอาบแดด ได้ยินเสียงน้ำตกยัง
ได้ยิน
เมื่อกี้เดินมาแบบเงียบกิ๊บเหมือนเดินอยู่ในป่าเลย ผ่านมาสักพักก็ได้ยินเสียง น้ำตกอยู่ฝั่งนู้น
ใส่มือของน้
ต้องมีข้ามคลองด้วยนะฝั่งนี้ มีคลองด้วย
ไปไปไป
กลัวอะไรอ่ะ
ำเชื่อเนี่ยพากระปุก
ก็ใช่ไงเชือกกัน
เราเดินมาโลครึ่งแล้ว เพราะว่าตรงนี้เขาบอกว่า เหมือนที่วันก็คือหนึ่งจุดห้าแสดงว่าจะถึงแล้ว
ก็ประมาณสองโลกว่า
ก็ครั้งบอกว่าสองโลสาม
อือฮึ เส้นทางเดินมันไม่ค่อยน่าเดินเท่าไหร่นะ มันติดกับคลองเลยเนี่ยแล้วบอกว่ามีป้าย ระวังจระเข้ด้วยเนี่ย
ประมาณเลยค่ะ
เดินมามีแต่ป่าแล้วก็ป่า แล้วก็ป่า เหมือนในหนังอะ เสียงน้ำตกใกล้ชัดขึ้น เยอะเดินมาประมาณเกือบชั่วโมงห้าสิบกว่านาที โคตรเมื่อย คนที่น่าจะเหนื่อยคนนี้
เก่งมากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ไหนบอกกล้องสิเหนื่อยไหมลูก
เดินมาสองกิโลกว่านะ
อืม
จะถึงแล้วนะ
ไม่
เมื่อยไหมคะ
ไม่ไหมคะ
เมื่อยมากเลย
อืมว่างนอน
มึงกลับไปเปลี่ยนชุดเนอะ
เออ นอนหลับสบาย
สบายออกกำลังกายวันนี้
นี่ออกกำลังกายป่ะเดินต่ออีกนิดเดียว
Sauna in the jungle
มาเดินดีๆนะเดินเองนะตรงนี้นะ โอเค มาถึงแล้วถึงจุดแล้ว มีแค่นี้แหละให้ดู
ตัวสั่นเลยอ่ะลูก พักเหนื่อยก่อนเลย ร้อนมาก เหนื่อยสุด นี่แค่แบบสองโลสามนะคะ เหงื่อเข้าตา อันนี้คือสองโลสามจากน้ำตกสุวัต แล้วก็เดินลงมา ใช้เวลาเดินประมาณสี่สิบเจ็ดนาทีก็เกือบเกือบชั่วโมง แต่ว่าที่มันชื่อผากล้วยไม้อะค่ะ น้ำตกผากล้วย เพราะจริงๆอะตรงเนี้ยถ้าสังเกตนะ ตรงนี้มันจะมีน้ำตก เอ้ยมันจะมี ถ้าสังเกตจริงตรงนี้จะเป็นกล้วยไม้ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่หน้าเนี่ย ข้างบนเนี่ยเป็นผากล้วยไม้หมดเลย แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ฤดูของมัน มันก็เลยไม่มีกล้วยไม้ แล้วก็ขากลับเนี่ยเรากำลังตัดสินใจอยู่ว่า เราจะเดินกลับขึ้นข้างบน หรือ เราจะเดินย้อนกลับไป ถ้าย้อนกลับไปก็สองโลสามอีก ถ้าย้อนขึ้นไปก็ประมาณโลห้า
ไม่โดดมาหรอก โอเค โอเค หลังจากเดินมาประมาณห้าสิบนาที เราก็มาเจอน้ำตกตรงเนี้ย ผากล้วยไม้ สภาพก็ยัง ดูแบบดิบๆเลยนะมันคนไม่ค่อยเดินเข้ามาถึงถึงจุดนี้
ปกติมันมีกล้วยไม้
นะ ตอนที่เราเดินมาเมื่อกี้ มันก็ไม่มีใครเดินมาเลย ใช่ไหม เจอคนสวนกลับไปเป็นเป็นทัวร์กับฝรั่งประมาณสี่คน แค่นั้น นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินกลับอีกประมาณสองกิโลก็ประมาณอีกห้าสิบนาที กลับเส้นทางเดิมหรือใครจะกลับ ไปอีกฝั่งด้านหนึ่งฝั่งตรง ลาน ลานกลางเต็นท์ผากล้วยไม้ ก็จะเดินขึ้นไปอีกประมาณโลครึ่ง แต่รถเราจอดอยู่ฝั่งนู้นมันต้องโบกรถกลับ เราก็เลยเราเลยเดินจะเดินกลับทางเดิม นะครับคลิปนี้เหนื่อยๆ เปียกไปหมดทั้งตัว ไปกลับบ้านบ๊ายบาย นี่ ตรงนี้ครับเป็นบริเวณที่ทางเดินไป สำรวจ นะ เส้นทางธรรมชาติเราจะเดินไปที่ น้ำตก เหวนรก ก็ระยะทางไปกลับในป้ายก็อยู่ประมาณเขาบอกว่าประมาณชั่วโมงหนึ่ง ไปกลับชั่วโมงหนึ่งนะครับ มาถึงที่แล้วก็เดินเดิน
แล้วน้อยๆมันก็
โดนทากกัดแน่
แล้วก็ตกไปในน้ำ
โอเค เดินฝั่งนี้เดินฝั่งนี้
ฝั่งนู้นคนขึ้นลูก
นี่คือเส้นทางลง ชันพอสมควรบริเวณตรงนี้ก็คือน้ำตกที่มีช้าง
ตกลงมาตาย
โขงหนึ่งใช่ไหม
เขาบอกโขลงหนึ่งประมาณสิบเอ็ดตัว
โขงหนึ่งเลย
ได้
ตายทั้งหมดเลยเหรอ
ตายหมด
สิบเอ็ดตัว
ประมาณ
ที่เป็นข่าวนะ
ถ้าตกลงมาตาย
ก็สูงจริง มันก็คงเดิน
ก็ก็น่าตายหรอก
ใช่มันคงเดินเข้ามาแล้วก็
ตกลงมา
พัดกันตกลงมาจากข้างเที่ยงข้างบนนะนะ
อืม
มันมี เพราะก่อนทางเข้ามันจะมีเขาเรียกอะไรพะเนียดเหรอ
ใช่
พะเนียดกั้นช้างไว้นะ เมื่อกี้เดินขึ้นมาเป็นไงบ้าง
เหนื่อย หมดแล้วนะ เหนื่อยกับครูไปเดินป่าสองชั่วโมงตะกี้ <laughs> ป่ะ
ชะลอก็ไม่ได้นะ คนตามตูดอยู่
ใช่ เนี่ยขาอ่อนแรงแล้วเนี่ย
โอเค สำหรับทริปวันหยุดยาวๆอย่างนี้ฮะก็พาครอบครัวออกเที่ยว นะครับ ก็เปิดประสบการณ์ต่างๆอย่างน้อยเด็กได้ ออกจากบ้านบ้างทำกิจกรรมกลางแจ้ง
แม่ก็เล่นแต่โทรศัพท์
ได้ใช้ก็เออ ยังไงอยู่บ้านเล่นในโทรศัพท์หาแต่ของเล่น ส่วนน่าสนุกไหมคะ สนุกหรือเปล่า
สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกจริงเปล่า
เออ โอเคสำหรับใครชอบคลิปแนวนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปพบกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
สำหรับคลิปแค่นี้แล้ววันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
อ๋อ
เกียรติที่หนึ่ง ที่สองก็เรื่องกิน
ที่สองอะไรนะ
เรื่องกิน
ขี้เกียจมาที่หนึ่งเลยเหรอ ตีตายเลยนะไอ้พูดเอาที่หนึ่งของเธอบ้างไหม
ว่ามา
เอาแต่ใจที่หนึ่งขี้เกียจที่สอง
อะไรอีก
ขี้หงุดหงิดที่สาม เรื่องมากเรื่องกินที่สี่
เรื่องกินคืออะไรเรื่องมากเรื่องกินหมายความว่าไง
เรื่องมากกับเขาไง
ห้ามกินของอ้วน
ใช่แล้วสุดท้ายก็คือที่ห้าก็คือ เรื่องมากเรื่องขี้
เพราะว่า
ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ต้องเอออย่างนั้นอย่างนี้
ต้องอื้อดีๆ ห้ามอื้อทั่วทีบ
อ่า โอเคโอเคไม่ไหวแล้วใช่ไหม พอร้อน
หงุดหงิดขี้ร้อนที่สาม
ขาย
อ้วน
เอ๊ พูดกับกล้องซิว่าหนูเป็นอะไร วันนี้หนูเป็นอะไรคะ
หิว
หิวมากไหม ไหนลองฟังเสียงท้องสิ ท้องร้องว่าอะไร
หิว
ท้องร้องว่าหิว